กลยุทธ์หุ้นรายตัวให้กับเราตอนนี้พี่หวานอยู่ในสายแล้วนะคะพี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณธนวันแล้วก็ท่านนักลงทุนผู้รับชมและฟังทุกท่านครับ
ค่ะขออนุญาตอัปเดตมุมมองตลาดหุ้นพี่หวานนะคะนิดนึงช่วงประมาณเดือนเมษายนนี้นะคะเซ็ตหนึ่งหกหกศูนย์ค่ะมองมี upside ต่อเนื่องไหมคะ
ก็มีนะ
ค่ะ
ก็ยังยังพอมีโอกาสอยู่บ้างเพียงแต่ว่าเอ่อคือคือหลังสงกรานต์มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อวันวันนี้วันทำการวันหนึ่งวันศุกร์วันหนึ่งเราจะหยุดสี่วันทำการ
ค่ะ
นะครับเท้าความนิดนึงสี่วันทำการหลังจากนั้นมาเราก็จะเจอกับเรื่องของการประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารทันทีเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยความผันผวนเนี่ยมันจะ จะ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 มีสูงขึ้นในอนาคตข้างหน้า แต่เป็นความผันผวนในลักษณะที่ลงมามีคนตั้งรับนะมีคนซื้อ ก็ ทำไมถึงมองอย่างนั้นเหตุผลสนับสนุนก็คือ เรื่องของ ตัว นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิ นะครับเราจะเห็นภาพของนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิได้ ดีขึ้นนะเมื่อวานซื้อไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าถูกไหมฮะ มันทูเดตออกมาเนี่ยต่างชาติซื้อสุทธิไปห้า ห้าจุดหนึ่งหนึ่งพันล้านนะโดยประมาณนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าดูดีขึ้นถูกไหมฮะตั้งแต่ต้นเดือนมาคือต้นเดือนเนี่ยเขาก็มีตัวเลขติดลบมาก่อนแล้วเขาก็เพิ่งมาซื้อมาสองสามวันที่แล้วเนี่ยหนักขึ้นมาก็เลยทำให้ตัวเลขมันออกมาเป็นบวก แต่ถ้าเป็น year to date เนี่ยเขายังติดลบอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย อยู่ นะฮะถ้าเป็น year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย เขาก็ยังเป็นตัวเลขติดลบอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นภาพที่ต้องต้องต้องดูกันนิดหนึ่ง นะฮะ เอ่อพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ SET Index จะ sideway ยืนอยู่ในช่วงของระดับราคา เอ่อที่เขาเรียกว่า ยืนยืนยืน support ที่หนึ่งหกห้าห้าเนี่ยระยะสั้นๆเนี่ยได้ แต่ถ้าเป็น support ระยะไกลกันไปสักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่ถ้าลงมาถึงเนี่ยน่าจะซื้อถือก็คือ หนึ่งหกห้าศูนย์ถึงหนึ่งหกสี่หกตรงหน้าน่าซื้อถือมากเลยถ้าลงถึงนะ งานนี้ก็คือ
ค่ะ
step อย่างนั้นไป ภาพที่มองก็คือโอกาสของการ sideway up ยังคงอยู่ แล้วมีโอกาสขึ้นไป test แนวต้านนะที่ดูด้านบนก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ จุดกับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า จุดแถวๆนั้น หนึ่งหกหกสี่ เกิดขึ้นแล้วแต่ แต่แต่ถูก
ยืนไม่ได้ใช่ไหมคะ
take profit เมื่อวานนี้ไง
ค่ะ
นะครับถูก take profit เมื่อวานนี้แค่นั้นเองนะ
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ละพี่หวานในช่วงจังหวะนี้นะคะเราจะเลือกหุ้นแบบไหนดีคะ
กลยุทธ์ในช่วงจังหวะนี้แหละครับเลือกหุ้นแบบไหนดีก็ถ้าดูอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
กลุ่มธนาคารเองเนี่ยผมก็ว่ายังยังยังมี มีโอกาสที่จะเล่นผันผวนแล้วก็เล่นรอบได้นะลงซื้อขึ้นขายกันอยู่อย่างอย่างเรายกตัวอย่างอย่างตัวของ
ค่ะ
K-Bank K-Bank หลังจากที่ X แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ากลับขึ้นมายืนปิดหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งได้ดีอันนี้ถือว่าใส่สัญญาณมา มาดีพอสมควรเพราะว่า support รองรับเขาได้นะอันนี้นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองแล้วก็ ถ้าถ้าเราไม่ชอบ ความเสี่ยงในแง่ของการคาดการณ์เรื่องผลประกอบการก็ดีหรือการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็ดีเราอาจจะหนีไปที่กลุ่มของพลังงาน นะครับกลุ่มของพลังงานโดยทั่วๆไปเพราะว่าสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้าเองเนี่ยมีทิศทางที่เป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ
อันนี้แล้วก็เราก็มองว่ามันก็น่าจะมีผลเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์กัน นะความสัมพันธ์กับราคาน้ำมันเนี่ยนะมันน่าจะเป็นภาพอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นในตัวของพลังงานเองเนี่ยยังสามารถเล่นรอบได้ลงซื้อขึ้นขายอย่างนี้ก็ยังได้อยู่นะฮะในเป็นภาพอย่างนั้นไปแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
worst case จริงๆแล้ว เซ็ต index ลงลงลึกนิดนึงท่านนักลงทุนที่จะซื้อถือ เอ่อเข้ามาเพิ่มอันนี้ได้ได้นะฮะยืนหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกสี่หกอันนี้ซื้อเพิ่มได้ครับ
ค่ะนะคะ ตัว K-Bank มีกรอบ support ยังไง แนวต้านยังไง แล้วก็จุดถอยยังไงบ้างคะ ราคาก็ไต่ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ไต่ขึ้นมาใช่ตัวของ K-Bank ใช่ไหมฮะล่าสุดนั้น
ค่ะ
K-Bank ก็มาอยู่ที่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์อยู่แล้วตอนนี้แต่วันนี้เขาทำหนึ่งแปดเก้าห้าศูนย์เป็นจุดต่ำสุดของเขานะครับคือหนึ่งแปดเก้าห้าศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เทียบกับราคาปิดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วก็ตัดค่า ตัดเงินปันผลออกสามบาทห้าสิบสตางค์อยู่ที่หนึ่งแปดเก้าห้าศูนย์พอดี นะครับอันนี้จะเป็นเป็นเป็นภาพนั้นนะเพราะงั้น support ของ K-Bank ในระหว่างวันวันนี้ก็คือหนึ่งเก้าศูนย์ถึงหนึ่งแปดเก้าห้าศูนย์ถ้ายืนแข็งแรงเดียวโอเคมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
เราก็จะดูที่หนึ่งแปดเก้าห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าศูนย์เป็นเกณฑ์ละกัน
ค่ะ
ส่วนแนวต้านที่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทก็คือราคาปิดเมื่อวานนี้แหละนะครับนะฮะก็ก็ก็เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
pure technical ไป ส่วนในแง่ของ fundamental เนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนเขานะเราเรายังให้ราคาเดิมเขาไว้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทอยู่ครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นเด่นพี่หวานแนะนำเป็นตัวไหนคะ
วันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เราแนะนำหุ้น แซฟ นะ เอส เอ พี แซฟ นะครับก็เอ่อ แซฟ ถ้าเรามองอย่างนี้แล้วก็คือตัวของ แซฟ เองเนี่ยนะฮะเอ่อในแง่ของ เอ่อ เทคนิคอลเขา break up สิบแปดจุดเอ่อ สิบแปดจุด เอ่อ สิบแปดจุดสาม ขึ้นมาเป็น buy signal นะฮะตรง double top เขา
ค่ะ
นะพอเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น buy signal ขึ้นมานะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาก็ปิดสวยค่อนข้างจะดูดีแต่วันนี้เปิดกระโดดนะวันนี้เปิดกระโดดขึ้นมาก็ สิบแปดจุดเจ็ด สิบแปดจุดเก้า sideway อยู่แถวๆนี้แต่ถ้าปิดขึ้นไปปิด high สมมติว่าปิด high สิบแปดจุดเก้า หรือ เก้า บาทถ้วนๆอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นๆจากนี้เป็นต้นไปเราดู
ค่ะ
support ที่ สิบแปดบาทสามสิบสตางค์ไว้ก่อนเนาะ นะครับแล้วก็ถ้าในระหว่างวันเองเนี่ยเราก็อาจจะเห็นตรงที่ว่า ระดับราคาปิดก็คือ สิบแปด จุดสูงของเมื่อวานนี้คือ สิบแปดจุดหก เราก็อาจจะให้ สิบแปดจุดหก เป็น support ระหว่างวันก็ได้ นะแต่โดยรวมภาพใหญ่เนี่ยในเชิงเทคนิคกลับตัวในรูปแบบแอ่งกระทะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย support จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม แนวต้านอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบ บาทครับ
ค่ะ ส่วน stop ต้องมีไหมคะตัวนี้หรือยังไงคะ ทิศทางของกลุ่มอุตสาหกรรม
อืมถ้ายังอยู่ สิบแปดจุดสาม
การเงินจะดีขึ้นไหม
ไม่ต้องทำอะไรฮะใครที่มีอยู่ไม่ต้องทำอะไรนะก็ถือของขึ้นต่อได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นะคะ ก็ถือคอหุ้นต่อได้นะ ขออนุญาตมาที่การตอบคำถามนักลงทุนนิดนึงนะคะ มี
ครับ
ท่านนักลงทุนถามกันเข้ามานะคะ ปตท.สผ.ค่ะพี่หวานคะ
พี ที ที อี พี ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ขออัปเดตมุมมองกลุ่มพลังงานกับราคาน้ำมันพี่หวานด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะเห็นได้ว่าปตท.สผ.เองเนี่ยเหวี่ยงตัวลงมาวันนี้เอ่อเป็นเป็นแท่งเทียนสัญญาณลบนะ นะครับต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบาท นะครับวันนี้ก็ทำไฮหนึ่งสามสามแต่ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทเพราะงั้นเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยเอ่อ support ระหว่างวันหนึ่งสามหนึ่ง นะครับถ้ายังยืนหนึ่งสามหนึ่งคุณเล่นรอบขึ้นไปได้ แล้ว worst case ห้ามปิดหนึ่งสามหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ลงมาจุด
ค่ะ
bottom สุดท้ายเลยนะสมมติว่า worst case เราก็ต่ำกว่าหนึ่งสามหนึ่งลงมามาตั้งรับตรงไหนดีก็คือเล่นรอบใหม่เลยหนึ่งสองเก้าห้าศูนย์น่าจะเด้ง
ค่ะ
เพราะงั้น support จะอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งกับหนึ่งสองเก้าห้าศูนย์นะจะอยู่ step อย่างนี้ไปเพราะฉะนั้นใครที่เล่นหนึ่งสามหนึ่งนะวันนี้ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าว่าจะต้องลุ้นเด้งขึ้นไปแล้วปิดสูงกว่าขึ้นไปอย่างเดียวเท่านั้นเองมีความเสี่ยงตรงนี้นะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่หนึ่งสามสามนะนะถ้าหลุดก็มาตั้งรับกันใหม่อยู่ที่เล่นรอบกันใหม่ที่หนึ่งสองเก้าห้าศูนย์จะเป็นภาพนั้นนะ
ค่ะ อืม นะคะ มีคนถามเข้ามานะคะ ขอเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ ตัวของ เอ โอ ที นะคะ กับ เอส ซีซีค่ะ
เอ โอ ทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ โอ ที จะเห็นได้ว่าเขาอยู่ในกรอบของการแกว่งตัวออกด้านข้างอย่างมีนัยสำคัญเลยนะ Triple Top อยู่ที่ หกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยเมื่อวานก็ test แล้วก็ยืนไม่ได้วันนี้ก็ test แล้วยืนไม่ได้เป็นยอดที่สาม นะฮะสองยอดแรกเกิดไปแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ตรงนี้กลยุทธ์การเล่นหุ้นตัวนี้ก็คือเอ่อถ้าถ้าเรามองภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยมาถึง
ค่ะ
หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ ถ้าไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยใครจะขายทำรอบนะก็ก็ก็โอเคได้แต่คุณก็ต้องมามองซื้อคืนแถวแถว area support นะครับก็คือหกสิบเจ็ดบาททวนๆถึงหกสิบเจ็ดบาทสลึงต้องซื้อคืน
ค่ะ
นะคุณจะ
ค่ะ
sideway อยู่เนี้ย คุณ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 ธนวัฒน์
ค่ะ
หกสิบแปดจุดห้าสิบเป็นแนวต้านหกสิบเจ็ดบาทเอ่อเป็นแนวรับนะฮะก็อยู่ตรงนี้ area แนวรับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดสลึงก็ก็จะมีแรงตั้งรับซื้อคืนกลับมาหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ไม่ผ่านก็จะยุบยุบย่อๆอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
base case แล้วผ่าน หกสิบแปดจุดห้าศูนย์นี่กลายเป็น buy signal ขนาดใหญ่ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขาจะเป็น sideway ด้านข้างในกรอบใหญ่ที่ผมว่านี้ไปแล้วก็จะเป็นการสิ้นสุดขาลงใน ใน เอ่อเป็นการ break down trend line ต้องต้องใช้คำนี้ดีกว่านะ
ค่ะ ได้ค่ะ พี่หวานคะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้นักลงทุนนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะหยุดยาวกันนะคะ
เออคืออย่างนี้ วันนี้กับวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเอ่อมันจะมีแรงขายลดความเสี่ยงนะต้องต้องต้องยอมรับว่าจะมีแรงขายลดความเสี่ยงวันหยุดยาวสี่วันทำการ นะฮะเอ่อจากในตลาดของเราออกมาเองแหละแต่ถ้าถ้ามองอย่างนี้แล้วคุณดูนะ เอ่อถ้าลงลึกๆแรงๆอย่างเนี้ยผมแนะนำก็ทดลองซื้อเข้ามาบ้างบางส่วนนะครับก็ซื้อเก็บเข้ามาแล้วก็ลุ้นไปสัปดาห์หน้าเลยนะครับแล้วก็ถ้าวันพรุ่งนี้ลงแรงอีกเราก็ซื้อเพิ่มอีกนะแต่ผมเชื่อว่าเอ่อถ้า นักลงทุนต่างชาติไม่ได้ขายอย่างมีนัยสำคัญแล้ว SET Index เราน่าจะมี technical rebound ตาม support ได้นะ
ค่ะ
ยังมองเป็นภาพอย่างนั้นอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มที่เรามองมองไว้อยู่ก็จะเป็นกลุ่มของพลังงานกลุ่มของธนาคารเป็นเกณฑ์ไว้ก่อนส่วนกลุ่มของของโรงพยาบาลที่เราเคยชื่นชอบไว้อยู่เนี่ยตอนนี้รอเขานิดนึงเพราะว่าสายสัญญาณทางนั้นไม่ได้หมายความว่าพื้นฐานเขาไม่ดีนะแต่สายสัญญาณของเขาก็คือรอรอเล่นรอบในกรณีของ technical rebound ก่อนนะครับอย่างอย่างอย่างท่านอาจจะได้เห็นตัว บี ดี เอ็ม เอส ที่ ที่ไป test ตรงช่วง ยี่สิบห้า เจ็ดห้า แล้วไม่เอ่อ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยมันไม่ผ่านไงแล้วก็อาจจะยุบยุบลงมาหน่อยหนึ่งก็ก็รอรอการสร้างฐานราคาเขานิดนึงอันนี้คือตัวอย่างเท่านั้นเองแต่กลุ่มโรงพยาบาลหลังจากนี้เป็นต้นไปเองเนี่ยเอ่อน่าสนใจต้องต้องต้องรอสักช่วงหลังสงกรานต์หน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ อืมเดี๋ยวหลังสงกรานต์มาตามกันอีกนิดนึงนะคะ ขออีกตัวหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะ เป็นตัวสุดท้ายมีนักลงทุนถามเข้ามาว่า เอส ซี ซี รับได้หรือเปล่าคะ หรือว่าดูแล้วมันยังลงไม่จบคะ
ถามว่าลงไม่จบใช่ไหม คือตอนนี้หลุดนะ สี่หกศูนย์ ลงมาแล้ว นะพอหลุด สี่หกศูนย์ ลงมาตรงเส้นค่าเฉลี่ยเอ่อเจ็ดสิบห้าวันเขาลงมาแล้วนะ เจ็ดสิบห้าวันอ๋อเจ็ดสิบห้าวันอยู่ที่สี่หกสี่ขออภัยนะ สี่หกสี่ สี่หกศูนย์ หลุดลงมาแล้วสมมติว่า เอาอย่างนี้นะคุณจะเห็นว่าเขาลงมาสองขยักละ สองขยักขยักหนึ่งก็คือมี sideway ออกด้านข้างหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงมาแรงวันนี้สมมติว่าลงมาแรงวันนี้สี่ สี่ร้อยห้าสิบหกเป็นจุดต่ำสุดไว้ สี่ห้าหกจนถึงสี่ห้าศูนย์ ถ้าจะตั้งซื้อทดลองซื้อลุ้นสัปดาห์หน้าดีขึ้นอันนี้ได้ นะได้ได้นะก็ก็ตั้งตั้งไว้อะสี่
คือ
สี่ร้อยห้าสิบหกถึงสี่ร้อยห้า ใช่ไหมฮะสี่ร้อยห้าสิบหกถึงสี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการเล่น
rebound
oversold ทางเทคนิคนะ
ค่ะ
ได้ครับ
เล่น เป็นการเล่นสั้นนะคะ เล่น rebound oversold เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าเหตุผลทางด้าน ทางด้านวิชาการทางด้านเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
นะดูทางนั้นแต่ทางด้านเหตุผลทางด้าน sentiment แล้วเนี่ย sentiment ตัวตัวปูนซีเมนต์ไทยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตธรรมดาเท่านั้นเองก็คือเห็นแรงขายเยอะ นะครับว่าขายลงมาเยอะแล้วก็อาจจะยุบย่อลงมาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ติดตามในเรื่องของผลประกอบการ
อืม ค่ะ
คือคือหมดหมดแบงก์ปุ๊บตัวนี้เป็นตัวต่อไป
ที่จะ
แค่นี้เองแหละ
ที่จะขึ้นเหรอคะ
นะฮะหมดหมดหมดจากแบงก์ไปสิ้นสุดแบงก์ประกาศผลประกอบการตัวนี้เป็นตัวต่อไปเพราะงั้น
หรือว่าที่จะลง อ๋อ
step แรกที่เรามองก็คือสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าหกเราก็ซื้อมาหน่อยหนึ่ง เป็นการทดลองซื้อไง
ค่ะ แล้ว
ทดลองซื้อในแง่ของอะไร technical rebound ในจากภาวะ oversold เท่านั้นเอง
ค่ะ ขอ stop loss หน่อยได้ไหมคะ หรือว่ายังไงดีตัวนี้
อืม สำหรับกรณีนี้เนี่ย ถ้าคุณจะ stop loss สำหรับกรณีของตัวปูนซีเมนต์ไทยนะฮะจุด stop loss เอ่ออยู่ที่เอ่อสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท
ค่ะ ได้ค่ะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะก็
แต่ตอนนี้อยู่ยังยืน support อยู่นะ
ค่ะ
ต้องต้องต้องบอกเน้นก่อนว่าเขายังยืน support ก็คือจุดต่ำเขาสี่ห้าหกอยู่แต่เราให้
ค่ะ
area support อยู่ที่สี่ห้าหก สี่ห้าศูนย์ไง
ค่ะ อ่ะขอ
นะ
ขออีก
รอพักบ่ายอีกทีนึงก็ได้นะรอพักบ่ายหน่อยนึงก็ได้อาจจะเห็นอะไรดีๆขึ้นมา
ได้ค่ะ ขออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ ท่านนักลงทุนนะคะ งดถามหุ้นแล้วนะคะ เป็นตัว บีกริมนะคะ ในเชิงกราฟเทคนิคเพียวนะคะ เพียวเทคนิค บีกริมค่ะ
บริกิมเนี่ยนะครับก็คือสามสิบเอ็ดบาทสลึงเนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดนะ ก็มีความคือคือถ้าเรามองภาพของเขาเนี่ยบีกริมเนี่ยขึ้นไป test ที่เป็นสองยอด เป็น double top ที่สามสิบสองละ แล้วเขาไม่ผ่านพอไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยลักษณะปริมาณการซื้อขายมันนิ่งๆทรงๆแล้วก็เหมือนกับว่าจะ drop ตัวลงมาเพราะงั้น drop ตัวลงมาสิ่งที่เราคาดการณ์ก็คือว่าถ้า sideway ด้านข้างจะดี ถ้า sideway อยู่ระหว่างสามสิบสองถึงสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าสตางค์ area แถวๆนี้จะดีมาก เพราะงั้นจุดจุดที่ไม่ดีก็คือกรณีถ้าเขายืนสามสิบเอ็ดสลึงไม่ได้นะผมผมต้องขออนุญาตตอบนี้นะเพราะว่าระดับราคาเขาขึ้นมาอยู่ในโซนที่ สูงอยู่พอสมควรละนะครับรอเขาสักนิดหนึ่งนะครับให้เขา สร้างฐานราคาข้างบนให้ได้ก่อนดีกว่าเนาะถ้าจะเข้านะ
ค่ะ คือรอย่อใช่ไหมคะ
อาจจะตอบอย่างนั้นก็ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะเพราะว่าราคาก็ขึ้นมาแล้วเหมือนแบบเหมือนจะไปต่อไม่ไปต่อก็ไม่รู้จะลงเดี๋ยวซื้อแล้วก็ลงเดี๋ยวพอไม่ซื้อก็ตกรถอีกนะคะ ช่วงที่หุ้นที่แบบจะรอทำ
อ่าครับ
new high แบบนี้นะคะ
ครับ
ได้ค่ะ ก็ติดตามพี่หวานเพิ่มเติมทางช่องทางไหนบ้างคะ
ผมจะมี Facebook Live ของ เอ เอส แอล ทุกวันตอนเช้าสักประมาณสักเก้าโมงสิบนาทีอะไรเงี้ยก็จะเริ่มไลฟ์ไปจนถึงเก้าโมงห้าสิบก็จะมีตอบคำถามในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ติดตามได้ทาง chat room ของบริษัทด้วยเช่นเดียวกันในระหว่างวันนี้นะฮะก็จะมี chat room ถามกันเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็ติดตามพี่หวานเพิ่มเติมได้นะคะ ทางช่องทางนั้นนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่หวานธวัชชัยมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณธวัชชัยอัศวพรไชยนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล นะคะ ท่านไปติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล สอบถามหุ้นเป็นรายตัวกันได้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปรายการด้วย หุ้นขึ้นมาแบบนี้คิดว่าน่าจะพอร์ตเขียวกันแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่ตกรถนะคะ ก็ ต้องดูจังหวะในการเข้าให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเสียจังหวะอาจจะทำให้ท่านพลาดรอบไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ต้องฝึกนะคะ ในแง่ของการซื้อหุ้นในช่วงที่ตลาดลงนะคะ แล้วก็ค่อยขายในช่วงที่ตลาดขึ้นนะคะ อย่าซื้อในช่วงที่ตลาดหุ้นขึ้นนะคะ เรามาขายในช่วงตลาดหุ้นลงนะคะ ต้องทำสวนทางกันนิดนึงนะคะ ก็สำหรับใครที่ฝีไม้ลายมือยังไม่แกร่งพอนะคะ ศาสตร์แห่งการลงทุนจะเป็นหลักสูตรที่จะทำให้ท่านมีฝีไม้ลายมือที่แกร่งขึ้นนะคะ ในการเลือกหุ้นได้ถูกตัวค่ะนะรีบจองกันเข้ามานะคะ เรียนกันในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะคะ ก็รับอีกเพียงแค่ ยี่สิบ ที่นั่งสุดท้าย แอดไลน์ Mister Market หรือสแกน คิว อาร์ Code บริเวณหน้าจอนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ รับชมเพิ่มเติมได้ที่ YouTube นะคะ Stop Loss by Thanawan Panthachot กด Subscribe กันด้วยนะคะ รวมไปถึงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท stop loss thailand ดอท คอม ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่น ห้า คัมภีร์ลับเลือกหุ้นเพื่อลงทุนในแบบฉบับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ สอนเคล็ดวิชาสูตรลับในการหาหุ้นผู้ชนะ พร้อมเรียนรู้เคล็ดวิชาการอ่านขาดอุตสาหกรรมขาขึ้นรอบใหญ่ตามวัฏจักรเศรษฐกิจ สอนลึกสูตรเฟ้นหาหุ้นดาวเด่น เพื่อปั้นพอร์ตหุ้นให้เติบโตอย่างยั่งยืน ผสมผสานเคล็ดวิชาด้วยศาสตร์แห่งพื้นฐาน และศาสตร์แห่งกราฟเทคนิคฝึกฝนวิชาทำกำไรจากตลาดหุ้น และปรับ mindset เพื่อเรียนรู้จิตวิทยาที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของผู้รู้ตัวจริงในหลักสูตร ศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่น ห้า เรียนพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท มิสเตอร์ มาร์เก็ต หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่